แล้วก็สุดท้ายมาปุ๊บเนี่ยมัทนาก็ฆ่าตัวตาย
อ้าว ทำไมอะ เพราะ เพราะมันไม่ได้รัก
ก็ปลิดชีพตัวเอง
อ๋อ ไม่ได้รัก
ก็เพราะไม่ได้รักไง
ไม่ได้รักเขาด้วย
แล้วก็เลยขึ้นมาเกิดอยู่บนสวรรค์
อ๋อสี
นะฤาษี
อา
นะครับ แล้วก็ประจวบกับวันนั้นเป็นคืนวันเพ็ญพอดี
ว้า
นะฮะก็ได้แบบว่าพบกับนางมัทนา
ปิ๊งเลยไหม?
โอ้โห ปิ๊งเลย ใช่เลยนะฮะ <laughs> ปิ๊งเลยนะนะฮะ
<laughs>
ก็เลยโกรธมากก็เลยสาปให้นางกลายเป็นดอกกุหลาบไปตลอดชีวิต
โอ้โฮ
อื มนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการสัพเพเหระ วันนี้อยู่กับผมแม็กซ์ภัทรกิจดวงสนิทครับผมและอยู่กับน้อง
เต้ วัชรมงคล สีเหลืองครับ
โอเคนะครับ เป็นไงบ้างน้องเต้ครับ วันที่ สิบสี่ กุมภาที่ผ่านมา happy ไหม
สุด ๆ ครับพี่ สุด ๆ เลยครับ
อืมไปไปเที่ยวกับใครมาจ๊ะ
ครับ เป็นเด็ก ๆ ของผมเนี่ยแหละครับพี่ <chuckles> ครับผม
อ๋อ เด็กๆนะฮะอ่าแสดงว่ายังไม่มีแฟนเหรอ
ยังครับ ตอนนี้ยังโสดอยู่ครับพี่ แค่มีคุย ๆ ไว้เฉย ๆ ครับ
อ๋อ คุยคุยไว้เฉยๆนะฮะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาใครไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างนะฮะ คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ ที่ใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าใครไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยคึกคักกันมากๆเลย
ใช่ครับพี่ ใช่ ที่ผมไปเที่ยวมาคือคนเยอะมาก มีแต่คู่รักไปอะพี่
อืม พี่ก็ไม่อยากไปไหนเลย เพราะเห็นแล้วก็อิจฉาคนมีความรัก
อ๋อ คนโสดนอนอยู่บ้านครับ <chuckles>
อ่านอนดูหนังอยู่บ้าน
ครับผม
นอนดูซีรีส์อยู่บ้านแทนนะฮะ เป็นไงบ้างแล้วก็ไป สิบสี่ กุมภาพันธ์ไปทำอะไรกันมาบ้างฮะ ไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงหรือทำอะไรมาบ้าง
ใช่ครับ พาไปกินข้าวครับ แล้วก็เอาดอกไม้ของขวัญไปให้เขา เงี้ยพี่
อืมเอาดอกไม้ของขวัญไปให้เขานะฮะเอาดอกอะไรไปให้เขา
ครับผม ใช่ครับ ดอกกุหลาบอยู่แล้วครับพี่ ต้องเป็นดอกกุหลาบอยู่แล้วครับ
อืม ดอกกุหลาบสีอะไรจ๊ะ
สีแดงครับผม <chuckles>
สีแดงนะฮะโอ้โห
ครับ
เป็นแบบแบบดอกกุหลาบแห่งความรัก
ใช่ครับ ใช่ เห็น เห็นว่าเขาชอบ
เนาะ
เขาชอบเลยซื้อมาให้ครับ
อ่าเขาชอบก็เลยซื้อมาให้
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ แล้วรู้ได้ไงว่าเขาชอบสีแดง
เขาเคยบอกผมอยู่ว่า เฮ้ย แบบวาเลนไทน์นี้อยากได้เซอร์ไพรส์จากเธอจังเลย
อ
อย่างงี้ ก็มันไม่มีอะไรแล้วนอกจากดอกกุหลาบอะพี่
ืม
ดอกแห่งความรักไงครับ
อืม แล้วรู้ไหมว่าแบบจริงๆแล้วดอกกุหลาบเนี่ยมันปรากฏขึ้นมาบนโลกนี้ได้ยังไง
โอ๊ย ไม่รู้เลยครับพี่ ไม่เคยได้ศึกษาลึกเลยครับ
อืม จริงๆแล้วเรื่องนี้มันมีเรื่องราวนะครับ
ครับ
ของดอกกุหลาบเนี่ยมันมีตำนานของดอกกุหลาบอยู่
อืม
อยากรู้ไหมว่า
อยากครับ อยาก อยาก
ตำนานของดอกกุหลาบเป็นยังไง
อยากครับพี่อยาก
นะ
ไม่เคยฟังครับ <chuckles>
รู้จักมัทนะพาธาไหม
ไม่ ไม่รู้เลยครับพี่
ไม่รู้จักเลย
ใช่ครับ
นะฮะตอนแบบป ห้า ก็ไม่เคยได้เรียนเลยเหรอ
อาจจะผ่าน ๆ พี่ แล้วผ่านไปเลยครับ <chuckles>
<laughs> ก็ผ่านไปเลยนะฮะโอเค
ครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงมัทนะพาธานะครับ
อืม
ซึ่งมัทนะพาธาเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องราวนะครับที่พระราชนิพนธ์โดยรัชกาลที่ หก นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นตำนานนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของดอกกุหลาบนะครับ ซึ่งจริงๆดอกกุหลาบเนี่ยเรียกอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าดอกกุชกะนะครับผมรู้จักไหมกุชกะ
ไม่เลยครับพี่ เพิ่งได้ยินพี่พูดเนี่ยแหละครับครั้งแรก
อาโอเคนะครับซึ่งจริงๆแล้วเรื่องราวนี้นะครับก็คือจะเป็นเรื่องราวที่ท่านพระราชนิพนธ์มานะครับแล้วก็มีอยู่ในหนังสือเรียนด้วย
ครับผ่ม อืมเป็นเรื่องราวของรัชกาลที่
นะครับ
หก เหรอครับ?
ใช่ครับก็คือท่านท่านเป็นผู้
ผู้แต่ง
ผู้แต่งนะครับ
อ๋อ
เรื่องนี้ขึ้นมานั่นเองนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่านะครับว่าตำนานของดอกกุหลาบนะครับหรือว่ามัทนะพาธาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ครับผม
เราไปฟังกันเลยดีกว่า
ครับ
เอาละครับถ้าเราจะกล่าวถึงเรื่องราวของมัทนะพาธานั้นนะครับเราจะกลับไปที่สวรรค์ชั้นหนึ่งนะครับซึ่งมีเทพบุตรสุดหล่อนะฮะชื่อว่าสุเทพนะครับสุเทพเนี่ยเป็นเทพบุตรที่อยู่บนสวรรค์ชั้นนี้แล้วก็แบบเขาเนี่ยได้หลงรักกับนางมัทนาเป็นอย่างมากเลยเขาบอกว่านางมัทนาเป็นนางฟ้าที่สวยมากๆและเขารักหลงรักมากๆนะสุเทพพยายามแบบจะไปจีบมัทนานะฮะไปจีบแบบมัทนาฉันรักเธออะไรเงี้ย
อืม โอ้โฮไปถึงก็บอกรักเลยเหรอพี่
เอ่อมัทนาฉันชอบเธออะไรเงี้ยเธอรักฉันหน่อยได้ไหมมัทนาอะไรเงี้ยนะฮะแต่มัทนาก็ปฏิเสธสุเทพตลอดเวลา
อืม โอ้
ว่าแบบว่าฉันไม่รักเธอไม่เอาฉันไม่เอาเธอ
เป็นเทพทำไมอะพี่เป็นเทพก็น่าจะหน้าตาดีนะครับ
อืมอ่ะก็ที่จริงความหน้าตาดีมันก็ไม่เกี่ยวเนาะเรื่องความรักอะเนาะ
อืม
เออคือแบบมันมันใช่ก็คงใช่มั้ง
ครับ
นะฮะแล้วก็พยายามจะไปจีบมัทนาตลอดเวลาพอไปจีบมัทนามัทนาก็ไม่ยอมสักทีก็เลยรู้สึกแบบโหโกรธมากทำไมนะฉันอยากจะแบบได้นางฟ้าตนนี้แล้วไม่ได้สักทีก็เลยใช้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ด้วยเลขอะด้วยมนต์ไม่ได้ด้วยเวทมนต์ก็เอาด้วยคาถานะ
อืม อา ครับ
ก็เลยไปคุยกับคนหนึ่งซึ่งเขามีแบบว่าวิชาอาคม
อ้าว เดี๋ยวนะพี่ เป็นเทพไม่มีวิชาอาคมอยู่แล้วเหรอครับ?
เขาก็มีแต่ว่าแบบว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็อาจจะมีแบบว่าแต่ละสายที่มันแตกต่างกันอะไรเงี้ยมีเขาเรียกว่ามีฤทธิ์มีอำนาจที่มันแตกต่างกันถูกไหมแต่ว่าคนเนี้ยเขามีแบบว่าแบบมีฤทธิ์อำนาจทางด้านอันนี้โดยเฉพาะหรือเปล่านะฮะก็คือชื่อว่ามายาวิน
อ๋อ ครับ อืม มายาวินนะครับ
นะ มายาวินเนี่ยนะฮะเป็นผู้ที่แบบว่าโอ้มีคาถาอาคมที่จะแบบว่าสามารถเชื่อมใจได้
อืม
นะฮะแล้วก็สุเทพก็เลยไปขอให้มายาวินว่าแบบช่วยเสกคาถานะฮะ
อ๋อ เสกให้เขารัก
ให้เออให้แบบว่านางมัทนาเนี่ยรักสุเทพให้ได้แต่มายาวินก็บอกว่าเอ้ยมันเป็นไม่ได้นะท่านมันยากนะเพราะว่าในเมื่ออดีตชาติที่ผ่านมาเนี่ยก็คือสุเทพเนี่ยเคยเป็นกษัตริย์เมืองหนึ่ง
อืม
นะฮะแล้วก็ไปตกหลุมรักนางมัทนานี่แหละ
ครับ
นะฮะแล้วก็ไปสู่ขอมัทนากับพ่อของของนางนะฮะซึ่งเป็นกษัตริย์อีกเมืองหนึ่งแต่ว่าพ่อเขาก็ไม่ให้นะฮะโอ้โหสุเทพตอนนั้นก็คือก็โกรธมากเหมือนกันก็เลยยกทัพไปตีเมืองของมัทนา
อา โอ้ คือไม่ให้ลูกสาวก็ตีเมืองแตกเลยเหรอพี่โอ้โฮ
ใช่ตีเมืองเลยนะครับ
โหดอยู่นะ <chuckles>
ใช่พอถึงเวลาปุ๊บไปรบเนี่ยสุเทพก็ชนะ
อืม
แล้วก็เลยจับพ่อของมัทนาเนี่ยมาเป็นเชลยศึกนะฮะแล้วก็มัทนาเนี่ยก็มาบอกว่าขอได้ไหมขอไว้ชีวิตพ่อได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
แล้วข้าจะยอมเป็นเมียท่านแล้วก็สุดท้ายมาปุ๊บเนี่ยมัทนาก็ฆ่าตัวตาย
อ้าว ทำไมอะเพราะเพราะมันไม่ได้รัก
ก็ปลิดชีพตัวเอง
อ๋อไม่ได้รัก
ก็เพราะไม่ได้รักไง
ไม่ได้รักเขาด้วย
แล้วก็เลยขึ้นมาเกิดอยู่บนสวรรค์
อ๋อครับ
นะ เออแล้วก็สุเทพเนี่ยสุดท้ายมาก็บำเพ็ญเพียรตัวเองนะแล้วก็ขึ้นมาเกิดบนสวรรค์เหมือนกันก็เนี่ยมาเจอกันอีก
ตามมาติด
เอออยู่บนสวรรค์เนี่ยดังนั้นเนี่ยก็คือพอแบบมายาวินก็บอกสุเทพว่ามันเรื่องราวเป็นอย่างนี้นะแต่สุเทพก็บอกว่าเออไม่เป็นไรช่างมันยังไงเนี่ยก็จะเอาให้ได้
ๆอืม คือจะเอาคนนี้เป็นเมียให้ได้
ใช่แล้วก็ให้มายาวินเนี่ยก็คือท่องคาถาร่ายมนต์ให้มัทนาเนี่ยมารักตนให้ได้
อื
นะฮะโหพอมัทนาได้ถูกมนต์คาถาจากมายาวินแล้วก็รู้สึกแบบไม่มีสติลอยไปยังแบบวิมานของสุเทพ
ม อ๋อ
นะฮะแล้วพอสุเทพถามมัทนาว่าเจ้ารักข้าไหมเจ้าเป็นของข้าไหมอะไรเงี้ย
อืม
มัทนาเองก็เหมือนไม่มีสติก็ตอบวกไปวนมาก็ทวนคำถามไปคำถามมาแบบไม่มีสติ
อ๋อเพราะว่าโดนเวทมนต์มาใช่ไหม
ใช่นะฮะสุดท้ายแล้วสุเทพเองก็บอกว่ามายาวินไม่เอาละ
อืม
ให้ท่านแบบปลดคาถาทุกอย่างออกไปจาก มัทนาซะแล้วพอปลดคาถาแล้วเนี่ยมัทนาก็มีสติขึ้นมาพอมีสติขึ้นมาปุ๊บก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมมาอยู่ในวิมานของสุเทพได้
อืมไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่าไม่รู้ตัวสุเทพก็บอกสุเทพก็เลยแบบตื้อเหมือนเดิมว่าแบบท่านรับรักข้าเถอะนะท่านเป็นเมียข้าเถอะท่านรักข้าเถอะอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าตัวของอ่ามัทนาเอง ก็ ไม่รับรักของสุเทพเหมือนเดิม
ครับปฏิเสธเหมือนเดิม
ปฏิเสธเหมือนเดิมทุกอย่างจนสุเทพรู้สึกว่าแบบโกรธมากๆใช่โกรธก็เลยสาปนางมัทนานะให้ไปเป็นดอกกุหลาบอยู่บนโลกมนุษย์
โกรธอีกแล้ว ครับ อ๋อคือสาปให้ไปเป็นดอกไม้เลย
ใช่ก็คือจริงๆเนี่ยตามชื่อเดิมเนี่ยก็คือสาปให้เป็นดอกกุบชกะนะครับหรือว่าดอกกุหลาบ
อืม ดอกกุชกะนะครับ
นะฮะก็คือมาอยู่บนโลกของมนุษย์
อืม
นะฮะและมีเงื่อนไขว่าเมื่อใดก็ตามที่เป็นคืนวันเพ็ญ นะครับหรือว่าเป็นวันเพ็ญ
ครับ
เขาจะสามารถกลายเป็นมนุษย์ได้เพียงแค่หนึ่งวันหนึ่งคืนเท่านั้น
ใจร้ายนะพี่สำหรับผมคือใจร้ายมากอย่างนี้
อืมถ้าผ่านวันเพ็ญไปก็คือจะกลายเป็นดอกกุหลาบเหมือนเดิม
โห
และถ้านางพบรักแท้
ครับ
เน้นนะพบรักแท้นางจะกลายร่างเป็นมนุษย์ไปตลอดกาล
อืมต้องพบรักแท้ก่อน
ใช่และถ้าสมมติวันไหนก็ตามที่นางรู้สึกว่านางมีความทุกข์จากความรักก็สามารถสวดมนต์อ้อนวอนขอให้สุเทพเนี่ยพานางกลับสวรรค์ได้
อ๋อโหพี่
นะฮะ
ก็ได้ฟังมาก็รู้สึกว่าสุเทพนี่คือใจร้ายพอสมควรนะครับ
อืมนะฮะหลังจากนั้นมาปุ๊บเนี่ยดอกกุหลาบก็เลยได้เกิดขึ้นบนโลกมนุษย์เป็นครั้งแรก
อ๋อคือดอกแรกของโลก
ใช่ก็คือนี่แหละครับก็คือเป็นดอกของมัทนะพาธานั่นเองนะครับผมหรือว่าเกิดตำนานดอกกุหลาบขึ้นมา
ครับครับผม อืม
คราวนี้พอลงมาอยู่บนโลกมนุษย์ปุ๊บเนี่ยนะครับก็เกิดเหตุการณ์เยอะแยะมากมายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อนางมัทนาเนี่ยครับลงมากลายเป็นดอกกุหลาบอยู่บนโลกมนุษย์แล้วเนี่ยนะครับอยู่ในป่าแห่งหนึ่งป่านั้นเนี่ยชื่อว่าป่าหิมวัน นะครับและได้ไปพบกับฤาษีองค์หนึ่ง
อืมฤาษีมีทุกป่าพี่
อ่ามีทุกป่านะฮะป่าอยู่ทุกฤาษีฤาษีอยู่ทุกป่า
<laughs> มีทุกป่าครับ
<laughs> ก็คือพอเกิดดอกกุหลาบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยวันนั้นก็มีฤาษีตนหนึ่งนะครับบอกเดินเข้ามาในป่านี่แหละนะฮะฤาษีตนนั้นนะครับมีชื่อว่าการทศิลนะครับซึ่งก็มาเจอดอกกุหลาบ
อืม
แต่ด้วยญาณของฤาษีเนี่ยก็รู้ว่าดอกกุหลาบเนี่ยไม่ธรรมดาเพราะว่าเป็นดอกกุหลาบที่ต้องมีนางฟ้าอยู่แน่ๆใช่นะครับไม่ใช่สิง
เป็นดอกกุหลาบที่มีนางฟ้าสิงอยู่ อืม แบบเขาเรียกว่าอะไรพี่
เออเขาเรียกว่าดอกกุหลาบเนี้ยกำเนิดขึ้นจากนางฟ้า
อ๋อ
นะฮะก็เลยแบบว่าให้ลูกศิษย์เนี่ยช่วยกันขุดดอกกุหลาบนั้นไปปลูกที่อาสมของตัวเอง
อืม
นะครับแล้วก็ดูแลดอกกุหลาบตัวนั้นเนี่ยเหมือนลูกของตัวเองนะครับแล้วก็ในทุกวันเพ็ญอย่างเงี้ยครับมัทนาเนี่ยก็จะกลายเป็นมนุษย์นะครับแล้วก็จะมารับใช้ปฏิบัติพระฤาษี
อ่ะเดี๋ยวนะพี่คือตอนที่เขาเป็นดอกกุหลาบนี่เขาก็รู้อยู่ใช่ไหมรู้ตัวตัวเองใช่ไหมพี่ว่าเป็นดอกกุหลาบอยู่
รู้รู้
อ๋อก็แบบรู้ว่าใครเป็นคนเอาของมา
รู้ ใช่ครับผม
อืม
นั่นแหละครับก็พระฤาษีก็เอาไปเลี้ยงดูเหมือนลูกนะฮะแล้วก็ทุกวันเพ็ญเนี่ยนางก็จะกลายเป็นมนุษย์ใช่ไหมแล้วก็จะมาปรนนิบัติให้กับพระฤาษี
อืม ครับ อืม
นะครับต่อมาวันหนึ่งนะฮะก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นก็คือท้าวชัยเสนนะครับซึ่งเป็นผู้ปกครองของเมืองหัสดิน
อืม
นะฮะก็ได้เสด็จประพาสป่าหรือว่าไปเที่ยวป่านั่นแหละนะครับแล้วก็ผ่านมายังอาสมของ
ฤาษี
ฤาษี
อ่า
นะครับแล้วก็ประจบกับวันนั้นเป็นคืนวันเพ็ญพอดี
ว้า
นะฮะก็ได้แบบว่าพบกับนางมัทนา
ปิ๊งเลยไหม
โอ้โหปิ๊งเลยใช่เลยนะฮะ <laughs> ปิ๊งเลยนะและทั้งสองฝ่ายก็ต่างรักกันด้วยนะ
<laughs> อืม
เออนะครับแล้วก็เลย ให้ฤาษีเนี่ยจัดงานอภิเษกสมรสให้
อ๋อเป็นรักรักแท้ใช่ไหมพี่
เออก็คือบอกว่าจัดจัดงานอภิเษกให้แล้วก็ท้าวชัยเสนเนี่ยก็พานางมัทนาเนี่ยนะครับกลับไปยังกรุงหัสดินซึ่งนางก็ไม่ได้กลายเป็นดอกกุหลาบอีกแล้ว
อ่าเพราะว่าเจอรักแท้แล้วไงพี่
อ้าว ใช่เพราะเจอรักแท้แล้วไง
ใช่ผมผมก็นึกว่ากลับไปเป็นสภาพดอกไม้อืมไม่ใช่
ไม่สิก็คือเจอรักแท้แล้วอภิเษกสมรสแล้ว
ครับ
ก็เลยกลับไปกับท้าวชัยเสน
ครับ
นะครับก็กลับเข้าไปที่กรุงหัสดินนะครับแล้วอยากจะบอกว่าท้าวชัยเสนเนี่ยก็หลงรักมัทนาเป็นอย่างมากเลยนะหลงรักแบบหัวปักหัวปั๊มรัก
อืม โอ้โห
ที่สุดแต่ลืมไปว่าตัวเองเนี่ยมีพระมเหสีอยู่แล้ว
อ๋อ
เออ
คือมีอยู่แล้วคนหนึ่ง่
ใช ซึ่งพระมเหสีนั้นเนี่ยชื่อว่าพระนางจันที นะพระนางจันทีเนี่ยก็แบบว่าพอรู้เรื่องราวเกิดขึ้นปุ๊บก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเขาเรียกหึงหวง
อืม ครับ
ใช่ไหม
หึงแฟน
หึงหวงหึงแฟนมากๆเลยไม่รู้จะทำยังไงดีนะก็กุเรื่องขึ้นมานางมัทนาเนี่ยแอบเล่นชู้กับทหารองครักษ์ของท้าวชัยเสนก็คือทหารองครักษ์ที่สนิทกับองค์ท้าวชัยเสนเนี่ยชื่อว่าสุพางนะครับก็บอกว่าเนี่ยนาง
อืม
มัทนาเนี่ยเล่นชู้กับสุพางนะซึ่งเป็นทหารเอกของพระองค์ท่านนะอะไรเงี้ยสร้างเรื่องราวต่างๆแล้วก็นางแบบว่าจันทีเนี่ยก็ยุให้พ่อของตัวเองให้มาตีเมือง
อ๋อ
นะของท้าวชัยเสนด้วยท้าวชัยเสนก็ออกไปรบแล้วก็ได้ข่าวเรื่องแบบนี้อีกก็เลยแบบยิ่งกิ้วหนักยิ่งโกรธหนักอะไรเงี้ยฮะก็เลยสั่งให้ประหารชีวิตนางมัทนา
ว้าย
และก็ประหารชีวิตทหารของเขาด้วยก็คือชื่อว่าสุพาง
โห
นะครับท้าวชัยเสนก็ออกไปรบใช่ไหมครับแต่เพชฌฆาตอะครับไม่ได้ลงมือฆ่านางมัทนา
ครับ อ๋อเอ้าทำไมอะพี่
เพราะว่าสงสาร
อ๋อ
นะครับสงสารแล้วก็ไม่ได้ฆ่าสุพางด้วยก็เพราะว่าสงสารเหมือนกันก็เลยปล่อยไปสุดท้ายเนี่ยนางมัทนาเองเนี่ยนะครับก็หนีกลับไปที่ป่าเดิมชื่อป่าว่า
อืม เราสงสาร เอ่ออะไรวันวัน <laughs> เออหิมพานต์ครับผม
ชื่อป่าว่าหิมวัน อืมนะครับแล้วก็ตัวของทหารองครักษ์นั้นนะครับที่ว่าชื่อว่าสุพางเนี่ยก็ออกไปรบกับชัยเสนเป็นครั้งสุดท้ายในฐานะไพร่ทหารเลวนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ตายในที่รบ
อ๋อ อ๋อ ตายคู่เลยไหมครับตายกับราชาไหม
ราชาไม่ตาย
อ๋อราชาไม่ตาย
นะฮะ ชัยเสนไม่ตายนะครับจากนั้นมาปุ๊บเนี่ยมัทนาก็หนีกลับเข้าป่าหิมวันถูกไหมฮะแล้วก็ทำพิธีกรรมเนี่ยไปอ้อนวอนขอให้สุเทพเนี่ยกลับมารับนางขึ้นไปสู่บนสวรรค์
ครับ อืม
นะครับแต่พอแบบว่าลงมาปุ๊บเนี่ยนะฮะสุเทพก็มาขอความรักจากนางอีกครั้ง
ไม่ตื้อคนนี้ตื้อไม่เลิกอะพี่
เออนางก็บอกว่าข้าไม่สามารถรักใครได้อีกแล้ว
อ๋อเพิ่งอกหักมา
อืมเพราะว่าแบบว่าข้ามีแบบมีมีเขาคนเดียวข้ารักเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ปฏิเสธสุเทพไปนะสุเทพก็เกี้ยวอีกอะแบบอ๋อไม่ไหวแล้วเว้ย
อื ม โอ้ <chuckles> เจอแต่คนใจร้าย
ทำไมวะนะฮะก็เลยโกรธมากก็เลยสาปให้นางกลายเป็นดอกกุหลาบไปตลอดชีวิต
<chuckles> โอ้โห
อื มนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยฝ่ายท้าวชัยเสนก็รบชนะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมก็ได้รู้ความจริงทั้งหมดว่ามันเป็นเรื่องราวที่นางจันทีเนี่ยใส่ร้าย
ครับ อ๋อ
ก็เลยลงอาญานางจันทีไปนะฮะ
อืม
แล้วก็ออกมาตามหามัทนาในป่านะครับพอมาในป่าปุ๊บก็พบเพียงแค่ว่านางได้กลายเป็นดอกกุหลาบไปแล้ว
ไม่ทันแล้วอะพี่อืม
อืม ก็เลยแบบว่าเอาดอกกุหลาบนั้นเนี่ยไปปลูกไว้ในสวนของตัวเองที่กรุงหัสดิน
อืม อืม
อ่าก็ด้วยความรักที่มีต่อมัทนา
อย่างน้อยก็มีดอกกุหลาบของเขาอยู่ไงพี่
ใช่นั่นเองนะฮะเนี่ยเป็นเรื่องราวของการกำเนิดดอกกุหลาบนั่นเอง
อืม
นะฮะ
ครับ
มันเศร้าเนาะ
เศร้าพี่สำหรับเรื่องผมสำหรับผมเรื่องนี้มัน dark dark มากอะพี่
อืม
เจอแต่คนใจร้ายครับทั้งเรื่อง
อืมนั่นแหละเจอแต่คนใจร้ายนะเราก็อย่าไปร้ายกับใคร
ใช่ ใช่พี่ <chuckles> ผมไม่ใครผมไม่ทำร้ายหัวใจใครอยู่แล้วครับ
ใช่ไหมฮะ อ๋อ นะฮะนี่แหละนะครับว่าเป็นเรื่องราวของมัทนะพาธานะครับเป็นเรื่องราวของตำนานของดอกกุหลาบนั่นเองนะครับซึ่งในวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยใครมอบดอกกุหลาบก็เป็นสื่อตัวแทนถึงความรักนะครับที่มอบให้กับคนที่เรารักนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังสื่อถึงในเรื่องราวที่บอกได้นะครับว่าการให้ดอกกุหลาบนั้นเนี่ยมันเป็นความรักที่แบบว่าที่เขาเรียกว่าความรักที่ยั่งยืนความรักที่ยาวนานนะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าเราพูดจริงๆนะว่าถ้ามัทนาบอกว่าโอเคฉันไม่รักละก็ไม่ต้องเป็นดอกกุหลาบละถูกไหมฮะก็กลับไปเป็นนางฟ้าเหมือนเดิม
ครับ อืม ครับ
แต่สุดท้ายนางก็เลือกที่จะซื่อสัตย์ต่อตัวเองในความรักที่ตัวเองที่มีต่อชัยเสนถูกไหม
ใช่ใช่
แล้วก็ยอมกลายเป็นดอกกุหลาบนะฮะ
ก็ รักเขาอะ <chuckles>
อืมใช่ไหมฮะก็รักเขาอะนะฮะ
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องราวของมัทนะพาธานั่นเองนะครับอย่าลืมติดตามรายการสัพเพเหระของเราทางช่อง The Viral Hit นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกับคลิปวิดีโอใหม่ๆของเราใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมและน้องเต้ลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีคร
ครัับ
บ